เออ ฟางไม่ค่อยเยอะนะ นี่เลย <laughs> มาสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะ วันนี้พามาดู รถอัดฟางรอยางรอยางเป็นรถไถลากนะ นี่ อินเตอร์เนชั่นแนลครับ มาดูหน่อยที่วันนี้น้องฟอร์ดคล่องหรือยัง น้องฟอร์ดคล่องหรือยังหลังจากอัดมา สี่ห้าวันแล้วนะ ไม่ได้หยุดเลยครับ ดึกทุกวันนะ ช่วงนี้เป็นฤดูอัดฟาง งานเยอะงานเยอะ มาดูมาดูคล่องหรือยังเจ้านิวฮอลแลนด์ห้าสิบ โอ้ เอ้ คล่องแคล่วแล้วนะ เครื่องก็ไม่มีปัญหาครับ ใช้ได้ดีนะเก่านอกนะ เก่านอกเก่านอก เอาวนวน ไอ เริ่มแล้วนะเริ่มเข้าขั้นแล้วครับ เริ่มเป็นจอมยุทธแล้วนะ <laughs> เท่าแก่น้อยเท่าแก่น้อย ปีนี้ไม่วิ่งดิน ปีนี้ขอจัดฟางก้อนว่างั้น ป๋าเด่นจัดให้เลยครับ เกือบสามแสนนะ เอามาดูลีลามาดูลีลา เออ ฟางไม่ค่อยเยอะนะ นี่เลย <laughs> จะไรนี่ สายจ๊วดสายจ๊วด น้องฟอร์ดน้องฟอร์ดเถ้าแก่น้อยเราครับ นี่มาล่องนี้เลยนะ เรียบร้อยครับ ฮะ โอ้ ตัดไหมนี่ เหมือนไม่ตัดนะ อ๋อตัดนะ นึกว่าไม่มัดไม่ตัด เรียบร้อยครับ เดี๋ยวข้ามวิ่งกลับ วนไปวนมานะ อาชีพรถอัดฟางอาชีพรถอัดฟาง บริหารงานโดยน้องฟอร์ด อ่ะเดี๋ยวย้ายวิ่งย้ายวิ่ง นี่ ลุยต่อลุยต่อ ถือว่าทำรายได้ได้ดีเหมือนกันนะ เป็นอาชีพกำลังฮอตกันอยู่เลยครับ นี่ ป๋าเด่นมาถูกทางครับจัดรถอัดฟางหนึ่งคัน ถ้าว่า รายได้ดีเดี๋ยวป๋าเด่นจะจัดอีกคันนะ แกมีรถไถสามคันครับ นี่ ค่อยๆพักนะ อ่ะ ว้า เหนื่อยเหมือนกันนะ วิ่งตามรถอัดฟาง ไม่ ใช้รอบเครื่องไม่ไม่หนักมากนะ ถือว่าประหยัดน้ำมันได้ดีทีเดียวครับ ดีกว่างานไถนะ ฟางไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ครับ ข้าวไม่ค่อยเป็นนะส่วนมากจะมีแต่หญ้านะเยอะนะ นี่คล่องแคล่วว่องไว สายจ๊วด นี่ เข้าที่เข้าทางครับ ดูจะทำรายได้ได้เท่าไหร่ต่อฤดูกาล ป๋าเด่นจะได้จัดอีกไหม ป๋าเด่นบอกจัดอีกคันนะ ถ้าไปได้ดีครับ
ฟางโคตรบาง
ได้ถึงห้าสิบก้อนไหมนี่ บางมากครับ เป็นนาโคกๆหน่อยจะข้าวจะไม่ค่อยมีนะฟางก็ไม่ค่อยได้นะ ถ้าข้าวดีฟางเยอะเหมือนทุกปีนี่หุย ถือว่าสุดจัดเลยนะ อ้าว จวดต่อ อัดออกมาได้สวยนะก้อนใหญ่ครับ นี่ ถือว่าได้เร็วอยู่เลยนะ อ่ะ มันนี่แตกนะ นี่ เรียบร้อยครับ ย้ายวิ่งย้ายวิ่ง อ๋อยังยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่อีกร่องนะ อ่า บึ๊บ อ่าโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ